สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ ตุลาคมนะครับ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาอาจจะยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ จนมาถึงเช้านี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวเกมดังอย่าง Spider-Man ภาคที่สองนะครับ ได้ออกวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับคนไหนที่ซื้อแบบชนิดแผ่นเหมือนกับผมนะครับ ก็คงจะได้รับของแถม ตัวนี้กันไว้ด้วยนะครับ นั่นก็คือตัวพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจนะครับ อ่าโอเค ผมแกะให้เพื่อนๆดูก่อนนิดนึง นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้นิยมสายแผ่นแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็จะได้พวงกุญแจ เจ้าแมงมุมนะครับ เอาไปห้อย อ่าให้กิ๊บเก๋นะครับ กิ๊บเก๋สำหรับสายแผ่นนะครับ เพื่อนๆก็ลองสอบถามกับร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆได้นะครับ เพราะของน่าจะมีจำนวนจำกัดหรือเปล่า ผมไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ก็ลองสอบถามกับร้านอ่าร้านเกมที่เพื่อนๆซื้อเป็นประจำนะครับ เป็นประจำนะครับ แล้วก็ตัวเกมอ่า Spider-Man ภาคที่สองตัวนี้นะครับ ตัวผมเองยังไม่ได้สัมผัสนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็คาดว่าเดี๋ยวก็คงจะได้อ่าลองเล่นกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็คงจะได้มาอ่าพูดคุยกับเพื่อนๆว่ามันจะสนุกสมอ่าคำล่ำลือนะครับ กับคะแนนวิจารณ์ต่างๆ แล้วก็ ข้อมูลที่เพื่อนๆทักผมมาตั้งแต่เมื่อกลางดึกนะครับ ก็คือเมื่อเช้านี้นะครับว่า ยกนิ้วเลยนะครับ สนุกนะครับ สนุกนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูตัวแผ่น กันนิดนึงนะครับ กันนิดนึงนะครับ ว่าภายในเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ กับตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองนะครับ โอ้โห เรียกว่าตัวแผ่นภายในใช้โทนขาวดำนะครับ เหมือนกับเสื้อที่ผมใส่เลยนะครับ ไม่ได้นัดกันนะเนี่ย อยู่ๆก็อยากจะใส่เสื้อสีดำซะงั้นนะครับ โอ้โห ตัวแผ่นก็สกรีนเป็นลาย เจ้าแมงมุมนะครับ ไอแมงมุม ขาวดำเลยนะครับ ส่วนตัวโค้ดเนี่ยมีไหม ไม่มีนะครับ ผมซื้อแบบไม่ใช่ตัวดีลักซ์นะครับ อ่า โอเค ก็ไม่มีโค้ดให้นะครับ ไม่มีโค้ดให้นะครับ แล้วก็ตัวแผ่น cover ด้านหลังนะครับ ใครเบื่อปกหน้าแบบนี้นะครับ ก็สามารถสลับ มาใช้ปก ฉากการต่อสู้ นะครับ กับตัวบอส ผมว่าน่าจะเป็นบอสตัวแรกแล้วมั้งนะ ที่เพื่อนๆอาจจะต้องได้เจอกันนะครับ ในตัวเกม Spider-Man นะครับ ส่วนตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยว ผมอาจจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในค่ำคืนนี้นะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ ในค่ำคืนนี้ว่า มันมีรูปแบบการเล่นหรือว่าฉากต่างๆที่มีการอัปเกรด สมกับตัวเครื่อง PlayStation ห้า หรือเปล่านะครับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็คงได้รู้กันนะครับแล้วก็พื้นที่ความจุนะครับที่เพื่อนๆจะต้องใช้เนี่ย ตัวข้างหลังปกเนี่ยเขาเขียนไว้ เขาเขียนไว้อยู่ที่ เก้าสิบแปด กิกะไบต์นะครับเก้าสิบแปด กิกะไบต์ ตีไว้ว่าหนึ่งร้อยกิกแล้วกันนะครับก็แสดงว่าพื้นที่ ฮาร์ดดิสก์ภายในของตัวเครื่อง PlayStation ห้า เพื่อนๆเนี่ยควรที่จะมีพื้นที่ว่างอย่างน้อยหนึ่งร้อยกิกะไบต์นะครับอ่ะในเพื่อที่จะใช้ในการติดตั้ง install ตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับวันนี้ใครลางานหรือไม่ไปทำงานนะครับก็บอกมาซะดีๆนะครับเพื่อที่จะเล่นตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองตัวนี้นะครับก็เข้ามาทักทาย กันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับของทางช่อง aconztv นะครับ เพราะ เดี๋ยวผมเองก็คงจะได้เอาตัวบรรยากาศ ที่จะเกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับกับตัวเกม Spider-Man สอง นะครับตามร้านรวงต่างๆมาฝากเพื่อนๆนะครับอ่ะแต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับแล้วก็อยากจะไปลุ้นโชคนะครับไป ลุ้นโชคกับตัวกิจกรรมดีๆที่ทาง PlayStation เนี่ยจัดขึ้น ที่ห้าง Central World นะครับก็เรียกว่ามีบูธของเจ้าเจ้า Spider-Man ภาคที่สองตัวนี้แหละอยู่นะครับในตัวห้าง Central World นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆกันได้นะครับแล้วก็น่าจะมีตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองเนี่ยให้ได้ลองเล่นกันด้วยนะครับผมคาดไว้นะครับผมคาดไว้เพราะเมื่อวานเนี่ยไปเซิร์ฟเซิร์ฟดูแล้วนะครับไปไปเซิร์ฟเซิร์ฟดูแล้วแล้วก็รางวัลใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวเครื่อง PlayStation ห้า ลาย Limited Edition นะครับที่เป็น ตัว Edition ของตัว Spider-Man
เพื่อความสะดวกในการใช้บริการ
ภาคที่สองตัวนี้ด้วยนะครับดีไม่ดีเพื่อนๆอาจจะได้
ขอให้ลูกค้าทุกท่าน
ตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้เป็นของรางวัล
ชำระก่อนออกจากศูนย์การค้าผ่านสองช่องทางดังนี้
ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับก็ลองแวะเวียนไปดูได้นะครับว่า
ช่องทางที่หนึ่ง ชำระผ่านโทรศัพท์มือถือโดยการสแกน
บูธของ Spider-Man สองที่ห้าง Central World ที่ทาง PlayStation หรือว่า Sony ประเทศไทยเนี่ยเขาจัดขึ้นเนี่ยจะสนุกสมใจให้ กับเหล่าสาวก เจ้าแมงมุม มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เรียกว่ามีบูธอ่าแล้วก็มีโซนต่างๆให้ได้ถ่ายรูปกันอย่างสวยงามเลยนะครับมีการจัดแสงจัดไฟเนี่ยให้ตัวรูปที่เพื่อนๆจะถ่ายออกมาเนี่ยออกมาได้สวยงามนะครับออกมาได้สวยงามนะครับก็ถ้าใครวันนี้ยังมีเวลาว่างก็ลองแวะกันไปได้นะครับที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับส่วนในวันนี้ผมเองก็ต้องขอเวลาไปติดตั้งตัวเกมนี้กันก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหพื้นที่ใช้เยอะจริงๆนะครับน่าจะเกือบเกือบอ่ายี่สิบนาทีแล้วมั้งนะครับกว่าจะได้เล่นตัวเกมนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า เป็นเวอร์ชั่น ที่มีตัวซับไตเติลภาษาไทยมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองตัวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ